นี่ใช่ไหมอะไรอะไรที่เคยคิด ชีวิตที่มีแต่ฉัน ต่อจากนี้ของตัวคนเดียวอย่างที่คิด นี่หรือที่ใจต้องการ นี่ใช่ไหมที่ฉันเคยฝันตลอดอยู่ในใจชีวิตที่ไม่มีเธอรู้สึกเหมือนมันขาดอะไรไป ไม่เข้าใจ
นัดพันคอดิ จะได้หายเจ็บคอไว้
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน และวันหนึ่งฉันก็คงจะขอ และเธอตลอดไป ให้คุณที่เธอนั้นไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
เขียนอะไรเข้ามาบ้างดี
ขอบคุณเวลาที่ฉันนั้นไม่มีใคร ขอบคุณอารมณ์อ่อนไหวที่มาทักทายใจทำให้ฉันได้รู้หากขาดเธอไปคงอยู่ไม่ไหว เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญเพียงใดความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ยิ่งห่างเหินเท่าไร ก็ยิ่งรู้ ว่าเป็นเธอ ที่ฉันรักหมดหัวใจ
อยากที่พอให้เธอได้มั่นใจปะปะละ ปะเย่เย่แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วไป ความจริงที่เธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยต้องขอให้เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยต้องขอให้เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันต้องทำให้ได้ก็คงไม่สักวัน แต่อย่าพาไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย
ไอ้ตั้งตามไอ้ปั๊มเว้ยไอ้ปั๊มเคยมีประสบการณ์
จริงเหรอ
จริง
เราตามพี่ปั๊มเองปั๊มมาช่วยนกเร็ว มาช่วยนกก่อน ลูกนกมันตกมาจากต้นไม้สองตัว น่าสงสารเลยอ่ะ ภารกิจไปนะมันอ้าปากอย่างเงี้ยแหละมันเหมือนมันหิวเหมือนแม่มันจะมาว่าตรงนี้หรือว่าเอาใส่กล่องเหรอพี่ปั๊ม
ตัวนี้รอดยากว่ะพี่
ๆปั๊มมันเคยมีประสบการณ์
ไม่ได้ว่ะแม่มันก็ไม่มาอยู่ดีอะ
ตะกี้แม่
พี่เอาข้าวที่อยู่ในนั้นมาชุบน้ำแล้วก็ให้มันกินอ่ะ
มันกินแต่แกภารกิจมันอ้าปากเลยนะไอ้ปั๊ม
ใช่ใช่พอตอนมันอ้าปากก็ใส่เข้าไป
หิวใช่ปะ
แล้วก็หาชิชชู่แบบใส่เข้าไปเยอะๆมันหล่นลงมาตรงนั้นได้ไง
อย่างนี้ได้ปะ มันก็ไม่รู้
อ้าปากทีดิ
เอ้าหินเงี้ยไม่อ้าปาก
เฮ้ยอย่าให้ใช้กำลังนะ จริงๆถ้าไปหมดแล้วเห็นแล้ว
ตรงนั้นมีรังปีปีอยู่
มีอะไรนะ
ไม่เอา กีนะชอบล้างแฟบบอกให้
ปั๊มชอบล้างน้ำเปล่า
เราก็ชอบล้างน้ำเปล่าเฮ้ยพี่ไปล้างอันนู้นดิ เออนั่นแหละ
บอกแม่ไปดิ
เดี๋ยวจะฟ้องแม่ แม่ที่อยู่หลังกระจก
เอาเลย
เฮ้ยเอาใหม่เอาไปกลับไปใหม่เร็ว
ล้างน้ำก่อน เดี๋ยวจับตูดเลย
ไม่เอา
ปั๊มเห็นตัวมันเท่านี้เลยนะ
เพื่อกินปั๊มทำได้
สะดุ้งเลยอะ
I know what they say is over. How to make it better. Then they came out my movie down south. Oh, I was my girl, boy,
เครียดเลยอ่ะ
She was a girl for me.
ยินขำใหญ่เลยอ่ะ
เชิญคุณไก่ครับ
กรีนอ่ะกรีนแบบพี่กู๊ด
ครับสวัสดีครับปั๊มครับ